ยับอีกเนี่ย
สัมพุทธัสสะ
ยับอีก
ผมขออภัยเด้อตักสูตรได้เนี่ยพ่อแม่ บ่ได้ไหวเสีย
จัดการเลย เก้าอี้มานั่งเลย
วา จี สิทธิภาพรบอกว่าอาดิเลอานิเกโช
ไปประจำอยู่ของ
มา โห
ไปประจำอยู่ของ
จาริกาทิอัฏฐา อุตตาอุตลุนาคุณ พาหุนเตโชชัยยามังคาลังชัยยามังคาลา สุราสุรินาอินพมมายมยาสาสุนัขันตาสุมังคลา อุตตมาโช อุตตมาโย อุตตมาอิขีอุตตมานาคีมา มหาสักขีราช ด้วยอำนาจคือข้าอันคงคาทั้งหลาย มา คงเกษากราบไหว้ ให้ได้อยู่ใน ในเทพม มาคู่เป็นนาดังบุญไทยขอออกมา กาดหมอปัญหาอยากติกา พ่อหมู่มาหุ่นอยู่วันทาทั้งอุบาสิกาอุบาสก โยขันโตข้าขวานโยกนำมาแปลมามาแก่หนึ่งต่อ ลูกหลานพ่อบวชเป็นมาสงฆ์ทวนทุกองค์น้ำตาบาทผิวกาทองใจสีสีสี พอออกอา คือสิ่งที่พอขาดเป็นนักปราชญ์อาจารย์เป็นสมภารน้อยน้อยผู้สืบต่อพระคัมภีร์ ผู้ มีบุญดีมากมีบุญมากสิ่งไหลหลากคือตามคำน้องถือตามข้องทัดแข่ง ขอให้เพียงทางธรรมจงจดจำไปตลอด จงจดจำตลอดทุกพรรษาดังคงค่ายดัง ให้เจ้านำมาเทศนามีสามีปัญญาบังเลิศแสนประเสริฐกายสาย อธิบายพระธรรมมานำสอนทั้งโลกและทั้งธรรมจงนำธรรมมาเจ้าเป็นน้องเอา มีปัญญาให้พรรษายาถอยเท้าแพ้ผลเข้าสุดการนี้ไปสุดทางหลาย อ ลำยิงจบผู้ที่งานเที่ยว จบผู้สิ่งวินัยธรรมอาภิธรรม ไขแก่นต่อไปจนฮอด มหาปาทานอันลังกานาบุตร โตไทยเมืองมาลาดเป็น ให้เป็นให้เป็นอาจ มันเครื่องราคาคุ้มค่าทั้งหลายพร้อมกันมาถวาย บูชาแก่สมเด็จสังฆราชมหาราชครู ภิกษุสามเณรดังนี้ พงคาทั้งหลาย จึงได้ปรารถนาต่างต่างบางของปรารถนาเอาเขาของเงินอามวลมา สมบัติหลากโลกสมบัติหลากโลกที่เป็นผู้มี เป็นเศรษฐีรัตนานิ่งน้องเงินทอง มายิง นับด้วยสิ่งอานิสงส์ไทยบางของปรารถนาเป็นฐานะจักว่าพันธิราชคอย สนาถาแก่ ทั้งทวีปชมพูบางของปรารถนา เป็นอินทาธิราชตนเป็นราชว่าเทวดาทั้งหลาย บางนาพร้อมปรารถนาถึงสัพพะพันธุ จักยานมานำมาสัตว์ เข้าสู่นิพพานกันนาเป็นแย่ บางความปรารถนาเป็นข้าปัจเจก จากยานลำเลิกลำยิ่ง พ้นจากสิ่งสงสารบางความปรารถนาเป็นพระอรหันต์เป็นที่แล้วยาขาดแก้ว คำปรารถนาขอจงมีภาระ อุดมสิทธิ หรือคงสิทธิจงกาสิแก่พงคาทั้งหลาย จัตตาโลธรรมวัฏันเตียบุธิธรรมทั้งหลายอย่าได้ห่างอย่าได้ต่างอย่าได้เกิน เป็นหา อย่าได้ขาดเกินหวัง จงสมหวังอานังเน ให้เป็นเอกในศาสนา ให้รักษาพระธรรมพระสูตรให้ได้พูดแก่คนทั้งหลายขยายพระธรรมจัดแจง ให้ได้แก่พระธรรมวินัยจงอย่าไร้พุทธศาสตร์ไปประกาศแก่คนทั้งหลายไปขยายตัวสุมพุทธเวีย ว่ามาเยือวันนาเอือ มานะขวัญนา ขวัญเจ้าจงมางามอยู่อารามมาขวัญเจ้าจงมางามมาในยาในศีลธรรมองค์อา
มานะคนนะ
ยาขาดข้ายาขาด ขาดเสีย เสียสีได้มีหมองมนได้คนเทพังยาย ให้เจ้าตั้งเป็นเป็นแกนให้เจ้าเนียนตั้งนาศิลาแรง ให้เจ้าแกงดังมีแกงก้อนยาได้ย้อนคือหนาว ให้เจ้าตั้งมาเขาผาสูเมียนบ่อเมียนให้เจ้าแกงดังตาสิง ให้เจ้าหญิงพาผู้ยาได้สุขเย็นเยียงนะ ให้เจ้าสมเทียมฟ้าให้เจ้างามสวลาแดนไกลไปทางใดมีผู้แห่ คนเฒ่าแก่ในศาสนา ให้เจ้าสมปรารถนา คำสอนพระพุทธเจ้าทุก น้ำเจ้า พิธาจารย์นะ อย่าให้มีสิ่งหลอกกิเลสหลอกมีหาย สมความหมายถูกจัง อย่าได้ห้ามพาวินัย จงสดใสใน ธรรมมันเลิศ จงประเสริฐในศาสนาขอจงมีอุดมมาด้วย วุฒิพรชัย ทั้งสี่ประการ คืออายุวันนาสุขาภาลา อาโลยาอันตนา ปฏิภาณาอันตวนโห อธิภาตยาอันทวนเจ ดวงเสด็จลงมารักษายังขันธาสันดานแห่งเจ้าอาวาส และภิกษุสมานิ เจ้า ตาต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกองค์ทุกคนก็ข้าเถิด สาธุพ่อแม่โยม อามาเด้อควันเอ้ย มานะขวัญนะ ว่า มา เยอะควันมาเอ มานะควรนะ
หมอท่านมีทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อย อาก่อนสิ ถวายภัตตาหารเพล ยังพอมีเวลา ลำดับหรือว่าโอกาส